สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาแยกหน่อนะคะ ศิลาหุ้มทองนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้ ก็ให้มา3หน่อแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะก็ถึงเวลาที่เราจะมาแยกกันแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนกระถางเขาด้วยค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะว่ากระถางเขาค่อนข้างที่จะ เล็กนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เนาะเดี๋ยว มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้ายชื่อออกก่อน ก็ นี่วัสดุที่ปลูกนะคะ ก็จะเป็นดิน นะคะ ใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆหรือใบฉำฉา นี่เห็นไหมคะ ดูนี่เห็นไหม ดูรากเขานะคะนี่ รากเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะคะนี่ รากเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะ ทำการแยกหน่อเลยค่ะ หลังจากที่นะคะเพื่อนๆเอาไป ฉีดน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะให้เห็นโคนเขานะคะ นี่เพื่อนๆดูนี่เห็นไหม มันก็จะมีโคนนะคะของลำต้นนะคะเราก็จะ ค่อยๆใช้นะคะ มีหน่อเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนี่ มีดคัตเตอร์นะคะ สะกิดเขาเลยนะคะเพื่อนๆนะ นี่ ค่อยๆเบามือนะคะ นี่นะคะนี่ได้มา1หน่อแล้วนะคะ ก็วางไว้ก่อนนะคะ ก็หน่อที่2ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะ ช่วงนี้บอนสีก็ราคาจับต้องได้นะคะ เนาะ ก็ราคาแบบเบามากๆเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีนะคะ ก็สามารถ ชอบตัวไหนก็ไปหาซื้อได้นะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ราคาหลักร้อยนะคะสำหรับศิลาหุ้มทองนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าหน้าเทพๆหน้าสวยๆอ่ะ ก็จะ อีกราคาหนึ่งนะคะนี่อันนี้มันเป็นไม้เพื่อนๆเห็นไหมดูเนี่ยรากเขาแทงเข้าไปเนี่ย ไม้แยกหน่อนะคะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าหน้าเทพหรือหน้าไม่เทพนะคะเพื่อนๆเนี่ย ก็ทำไปนะ อันนี้หน่อใหญ่นะคะ รากที่มันเสียๆนะเราก็ดึงออกได้นะคะ นี่นะคะอุ้ย อันนี้จะหน่อใหญ่ สามารถผ่าหัวได้นะคะเนี่ย นี่เห็นไหม หน่อเนี้ยมีเขี้ยว เพื่อนๆเห็นเขี้ยวไหมเขี้ยวตาหน่อเนี่ยเต็มเลย ส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย เขาก็ยังมีหน่อนะนี่เห็นไหมหน่อเต็มเลยค่ะนี่ อันนี้ก็พร้อมที่จะ แทงขึ้นมานะคะนี่เห็นไหม นี่ เต็มเลยนะคะ ก็เดี๋ยวปล่อยเขาไว้กับต้นแม่นะคะก็เดี๋ยวเราก็จะทาปูนแดงนะคะเพื่อนๆนะ ป้องกันเชื้อรานะคะ ใช้น้ำปูนแดงนะคะเพื่อนๆเนี่ย ป้ายลงไปนะคะตรง รอยแผลเขานะคะ ป้องกันเชื้อราเนาะ ทาลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ถ้ารากมันเยอะก็เราสามารถตัดออกได้นะคะ ป้ายปูนแดงเสร็จแล้วนะคะ นี่ รากไหนที่ว่าไม่ดีก็สามารถ เด็ดออกเด็ดทิ้งได้นะคะเพื่อนๆ นี่ศิลาหุ้มทองนะคะก็ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะให้ปูนแดงมัน แห้งนิดนึงค่ะนี่อันนี้ก็ ใช้ปูนแดงนะคะเพื่อนๆนี่ป้ายนะคะนี่ ป้ายแบบนี้นะคะ นี่นะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลงปลูกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เราก็จะมาปลูกกันนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ใส่ดินลงไปนะคะแล้วก็ จัดวางรากเขา ให้ดีนะคะเพื่อนๆนี่แล้วก็ ลงปลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเขาไป ใส่ไว้ในตู้อบนะคะเพื่อนๆเนาะ เราไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรเลยนะคะเพราะว่า เห็น หลายๆท่านนะคะเพื่อนๆเนาะที่เขาบอกว่า ปุ๋ยไอ้ละลายช้าเนี่ยค่ะเพื่อนๆมันจะทำให้หัวบอนสีเนี่ย เน่านะคะเพื่อนๆอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ นี่ก็แบบนี้เลยค่ะเห็นไหม แล้วก็จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะนี่ นะ นี่นะคะเสร็จสับเรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาปลูกหน่อเขานะคะ เจ้าตัวหน่อเขาเนาะ เราจะปลูกใส่กระถาง4 นิ้วนะคะเพื่อนๆ นี่ โอ้ย ใส่ดินลงไปนะคะแล้วก็นี่ค่ะ วางหน่อลงไปอย่างนี้นะ นี่ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จ หนึ่งหน่อนะคะ หน่อที่สองก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ เช่นเดิมนะคะ ปลูกบอนสีเนี่ยมันง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ และช่วงนี้อากาศดีนะคะเพื่อนๆเนี่ย บอนเขาจะฟื้นตัวไวมากๆเลยนะ ศิลาหุ้มทองเนี่ย เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็มีหลายหน้าเหมือน หลายหน้าเลยนะคะเพื่อนๆนะ มีทั้งแผงนะคะ มีทั้งเขียว มีทั้งติดด่าง มีทั้งแบบ สวยอะค่ะเพื่อนๆสวยสวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับศิลาหุ้มทองนะ ตัวนี้สวยขอเก็บไว้เป็น ไซส์แม่พันธุ์ดีกว่าเนาะก็ใส่กระถาง5 นิ้วครึ่งดีกว่านะ5 นิ้ว6 นิ้ว อันนี้น่าจะเป็นกระถางสีเหลือง ก็ใส่กระถางนี้ไปเลยนะคะ ใส่กระถางใหญ่ไปเลยนะ เพราะเขามีติดด่างมานิดนึงนะ แล้วส่วนสองกระถางนั้นเราก็จะ เอาไว้จำหน่ายนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การแยกหน่อบอนสีนะคะศิลาหุ้มทองนะคะเพื่อนๆศิลาหุ้มทองของเรานะ ศิลาหุ้มทองนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ ก็ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนกันด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ